สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มกราคม คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยดีกว่านะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์หรือสิริพัฒน์ชอชำนาญนะครับนักชกจากจังหวัดอุทัยธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสัมพันธ์ที่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้เจอทางด้านเพชรนำโชค พีฟ้า พียูผ้าใบนะครับโทษทีหรือโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายโรงเรียนกีฬามวยสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับน้ำหนักปล่อยๆของเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบนะครับก็ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดียืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบนะครับฟอร์มหลังของเขาล่าสุดไปชนะคะแนนหนึ่งล้านเล็กสอจิตสนองชาตินะครับ ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์กันบ้างนะครับสำหรับเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนจังหวะฝีมือเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยแรงแล้วก็ฟันศอกแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบนะครับผมมองว่า กำลังสดกำลังห้าวครับเข่าในดีฝีมือดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิววันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้าน คู่ชกหนึ่งปอนด์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับสำหรับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับหรือยอดกุมารสันติอุบลหรือไอศยารีสอร์ทหรือรัตนชาติหรือสิทธิผู้ใหญ่สมพิษนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่กับจ่าเจตและก็เทรนเนอร์เชียงลุงสายผิววันนี้ ต่อน้ำหนักให้ทางด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยหนึ่งปอนด์นะครับ สำหรับฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับเป็นนักชกจาก อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์ป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตอยู่กับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับวันนี้หนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดคือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยขวาฟอร์มสดบู๊ดุดันปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดศอกแรงครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับเป็นมวยฝีมือสาดแข้งแรงดักเสียบดักแทงขวางหน้าไล่แขนเข่ายัดไส้หนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ นี่คือ <coughs> ฟอร์มหลังของน่านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยหนุ่มมวยสดกำลังสดกำลังห้าวความมั่นอกมั่นใจสูงผมออกไปที่ทางด้านฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจิ๊กซอว์ออโต้อวันครับหรือนายกสร้อยเวียงยองลำพูนหรือศักดิ์ไพฑูรย์ศักดิ์เจริญชัยหรือนิติสมุยหรือกอศักดิ์เจริญหรือสิทธิ์ไทยแลนด์เป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์อยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังสนามบินเชียงใหม่นู่นแหละครับอยู่กับเจ้าไฝ ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงหนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสิบสองคือตัวแปรนะครับสำหรับเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงหรือสกุลทรัพย์วอวันทวีหรือบอนิติพัฒน์หรือผู้กองบี้มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายมวยบาสทุ่งเขาหลวงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับ ครับนี่คือ เพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของจิ๊กซอออโต้อวันชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วน เพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับ ก็ เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยเข่าครับฝีมือครบเครื่องเข่าแหลมแทงเจ็บฟันศอกแรงอาวุธหลากหลายเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับไปเสมอกับทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เพชรยินดีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านจิ๊กซอออโต้อาวันกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจิ๊กซอออโต้อาวันนะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดหนักเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าฟันศอกแรงรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของด้านจิ๊กซอออโต้อาวันนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนกระตุกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เพชรยินดีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านจิ๊กซอออโต้อาวันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจิ๊กซอออโต้อาวันนะครับหนักแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านจิ๊กซอออโต้อาวันให้ไปห้าดาวนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับหรือเพชรนิวัฒน์วงกล้าศึกนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่พิกัดห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอทางด้าน มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยหรือเกียรติสานิตหรือจิตอาสาบางแก้วนักชกจากจังหวัดพัทลุงแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ย่านปิ่นเกล้านะครับอยู่กับเสียดอนสุราชตอนนี้เป็นโปรโมเตอร์ดอนสุราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่พิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ สำหรับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะต่อยขวาล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงมีเข่าแหลมดุดันครับยืนระยะมั่นคงหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับไปชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับก็เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกอันตรายบู๊ดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงวันนี้เจอกับมวยสไตล์เดียวกันใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรอนุวัฒน์โนนุวัฒน์ยิมนะครับไปชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงอาวุธหนักแรงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้คู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ